สวัสดีค่ะ ผู้ที่ติดตามเพจ Facebook VOA Thai นะคะ วันนี้มาคุยข่าวรอบโลกกันค่ะ ประจำวันอังคารที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามเวลาประเทศไทยนะคะ อยู่กันเราสามคน ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณจำเริญตันสมบูรณ์ และคุณรัตพลอ่อนสนิทร่วมคุยข่าวเช้านี้นะคะ เริ่มต้นสัปดาห์นี้นะคะ กันด้วยพรรคเดโมแครตค่ะ เตรียมเริ่มงานประชุมประจำปี ซึ่งปีนี้มีความน่าสนใจเพราะว่าจะต้องจัดกันแบบระบบออนไลน์เสมือนจริงต่อเนื่อง สี่ วันติดติดต่อกัน และเห็นว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้ด้วยใช่ไหมคะ คุณจำเริญคะ
ก็โควิด สิบเก้า ก็ทำให้เกิด New Normal แม้กระทั่งในเรื่องการประชุมใหญ่ของพรรคการเมือง ซึ่งพรรคเดโมแครตก็จะจัดการประชุมใหญ่ของพรรคในระดับชาติ นัยยะสำคัญของการประชุมใหญ่นี้ก็คือเป็นการเสนอชื่อตัวแทนของพรรคอย่างเป็นทางการนะครับ อันนี้จะเป็นอย่างเป็นทางการและให้ลงรณรงค์หาเสียงนะครับ
อืม
เป็นการประกาศตนบทบาทของตรงนี้ก็คือเป็นการ ประกาศแนวนโยบาย ของผู้สมัครครั้งนี้อย่างเป็นทางการ แล้วก็ผลอีกอันหนึ่งก็เหมือนกับเป็นการตีกลองตีค้อง ระดมความตื่นเต้น แล้วก็พลังของบรรดาสมาชิกพรรคหรือผู้สนับสนุนพรรคเนี่ยให้ออกมาช่วยกันหาเสียงให้กับผู้สมัคร อันนี้ก็เป็น ฟังก์ชันหรือเป็นบทบาทสำคัญ ก็อย่างที่ว่าว่าการประชุมคราวนี้ก็ทำเป็นการประชุมเสมือนจริง ซึ่งจะใช้เวลาทั้ง สี่ วันนะครับ ก็จะมีการวางตัวคนที่เป็นคีย์ บุคคลสำคัญสำคัญของพรรคเดโมแครต นะครับ ตั้งแต่อดีตประธานาธิบดีโอบามานะครับ อดีตประธานาธิบดี อดีต ฮิลลารีคลินตัน อดีตประธานาธิบดีคลินตันนะครับ เรียงไปไปจนถึงวันสุดท้ายก็คือตัวอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนก็จะมากล่าวรับการเสนอชื่อ แล้วก็กล่าวปราศัย เป็นที่น่าสังเกตมีรายงานข่าว ปีนี้เนี่ยจะมีเจ้าหน้าสมาชิกพรรคเดโมแครต บางคนนะครับที่ประกาศความสนับสนุนแล้วก็จะไปร่วมกล่าวปราศัยได้รับเชิญไปกล่าวปราศัยด้วยอย่างเช่นอดีตผู้ว่าการของรัฐโอไฮโอนะครับซึ่งก็เป็นสมาชิกของพรรครีพับลิกันที่ถือว่าเป็นแนวทางสายกลางนะครับ อย่างไรก็ตาม ผลการสำรวจความเห็นตอนนี้นะครับ ก็แสดงว่าอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยได้คะแนนนำ ประธานาธิบดีทรัมป์ในหลายพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐที่เรียกว่าเป็นรัฐที่จะมีการขับเคี่ยวกัน Battleground นะครับซึ่งก็เป็นคะแนนบางรัฐก็ในระดับตัวเลขสองหลักเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวพอถึงจังหวะของพรรครีพับลิกันก็เชื่อว่าการประชุมใหญ่ในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยคะแนนเสียงของ ทางฝ่ายประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะกระเตื้องขึ้นมาเหมือนกันก็เป็นตามจังหวะของการเสนอข่าวของสื่อครับคุณนิติการ
อืม ค่ะ ก็ต้องรอติดตามกันในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะ แต่ที่ไม่ต้องรอนะคะ คืออีกด้านหนึ่งค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในสัปดาห์นี้ก็ออกเดินสายเพื่อพบปะประชาชนในหลายรัฐด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ คุณรัตพลคะ
ครับเรียกว่าคู่ขนานกับการประชุมใหญ่ของเดโมแครตเลยนะครับเพื่อที่จะให้อยู่ในกระแสข่าวเหมือนกันหรือว่าได้มีโอกาสได้พบปะประชาชนคือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยเวลาไปออกหาเสียงเมื่อการเลือกตั้งสี่ปีก่อนเนี่ยก็เป็นคนที่สร้างเสียงหรือสร้างพลังกับคนผู้ฟังได้อย่างเรียกว่าได้ผลนะฮะในช่วงในช่วงตอนที่เลือกตั้งเมื่อสี่ปีที่แล้วมาครั้งนี้เนี่ยอยู่ในรูปแบบโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นบรรยากาศอะไรต่างๆย่อมจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ก็ยังต้องหยุดสู้ต่อไปนะครับเพราะว่า รัฐสำคัญสำคัญที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเดินทางไปในสัปดาห์นี้เนี่ยต่างเป็นสมรภูมิทั้งนั้นสำหรับการเลือกตั้งวันที่สามพฤศจิกายนซึ่งก็เหลือเวลาอีกสองเดือนกว่าเท่านั้นเองนะครับผู้นำสหรัฐจะเดินทางไปที่เมืองสำคัญของวิสคอนซิน
อืม
มินนิโซตา อาริโซนาแล้วก็วิสคอนซินนะฮะ สี่รัฐนี้เป็นรัฐที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยถึงผลการเลือกตั้งคืนวันที่สามพฤศจิกายนนะฮะที่น่าสนใจก็คือรัฐเพนซิลเวเนียที่จะเดินทางไปในวันพฤหัสบดีนี้นะครับก็จะตรงกับการขึ้นเวทีของโจไบเดนที่จะปราศัยที่งานประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตนะฮะก็เพนซิลเวเนียเนี่ยเป็นรัฐตัวชี้เลยทีเดียวเป็นรัฐสมรภูมิแล้วก็มี
อืม
มีมีการสะท้อนถึงความหลากหลายของคนอเมริกัน คนเขตเมืองคนที่ทำงานโรงงานนะฮะแล้วก็โจไบเดนเนี่ยเป็นเป็นที่ พรรคเดโมแครตเนี่ยเชื่อว่าโจไบเดนเนี่ยน่าจะได้ใจกับผู้ที่ทำงานบลูคอลล่าซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องช่วงชิงกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ การเดินทางทัวร์ครั้งนี้ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าท่านก็เป็นผู้ที่ได้มีสามารถดึงพลังจากจากกลุ่มฝูงผู้ที่มาฟังได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สำคัญสำหรับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในเรื่องกำลังใจด้วยนะฮะ ทีนี้บรรยากาศตอนนี้ จำนวนผู้เสียชีวิตของ สหรัฐจากโควิด สิบเก้า เนี่ยอยู่ในระดับถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนนะฮะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องดูต่อไปก็คือว่าผลของ การระบาดของโควิด สิบเก้า กับการเลือกตั้งประธานาธิบดีจะเป็นอย่างไรก็อาจจะเริ่มเห็นบรรยากาศจากว่าตอนหาเสียงนี่แหละครับก็ติดตามข่าวเรื่องการหาเสียงที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งต่อกันต่อไปนะครับ
ค่ะ ซึ่งแน่นอน VOA Thai ก็จะเกาะติดการเลือกตั้งสหรัฐอย่างใกล้ชิดมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังให้ได้ติดตามกันแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่การเคลื่อนไหวของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐกันดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เห็นมีข่าวว่าจะต้องเรียกประชุมสภากันเป็นการด่วนเพื่อหาทางออกในประเด็นที่ตอนนี้ปัญหาก็คือหน่วยงานไปรษณีย์สหรัฐกำลังขาดงบประมาณและหลายฝ่ายก็กังวลว่าอาจจะกระทบต่อศึกเลือกตั้งสหรัฐในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ด้วยใช่ไหมคะ คุณจำเริญคะ
ครับเรื่องนี้ก็สืบเนื่องมาจากการที่ผู้ว่าการการไปรษณีย์ของสหรัฐหรือ ยู เอส Postal Service เนี่ยออกมาพูดบอกว่าการขาดแคลนงบประมาณ ทำให้การไปรษณีย์สหรัฐเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำหน้าที่นำส่ง บัตรเลือกตั้ง ที่คนเนี่ยใช้สิทธิ์เลือกตั้งทางไปรษณีย์ได้ตามกำหนด ทันเวลาที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ซึ่งเท่าที่ผ่านมา คนที่ติดตามการเลือกตั้งในอเมริกาเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเผื่อการเลือกตั้งที่ว่าไม่สูสีเท่าไหร่เนี่ยในดึกๆของคืนวันเลือกตั้งก็พอจะรู้ผลละว่าใครชนะหรือว่าถ้าเผื่อว่ามีการนับคะแนนสูสีหน่อยก็อาจจะยาวไปนิดนึงแต่คำกล่าวของผู้ว่าการการไปรษณีย์เนี่ยทำให้หลายคนก็เกิดความกลัวว่าผลการเลือกตั้งจะยืดเยื้อแล้วบัตรเลือกตั้งเนี่ยจะไม่ได้ถูกนับแล้วก็จะทำให้ปัญหาเนี่ยมันยืดเยื้อแล้วก็ไม่ไม่เป็นที่สิ้นสุดก็เลยร้อนถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐแนนซี่เพโลซีตอนนี้เนี่ยสภาคองเกรสอยู่ในช่วงของพักร้อนนะครับจะกลับมาทำงานอีกทีเนี่ยในช่วงประมาณต้นเดือนกันยาแต่ประธานสภาก็เลยเรียกให้สมาชิกสภาล่างซึ่งอยู่ในการควบคุมของพรรคเดโมแครตเนี่ยมาร่วมประชุมนัดด่วน เพื่อจะพิจารณาหาทางออกหรือรายงานข่าวด้านหนึ่งว่าจะออกกฎหมายห้ามการไปรษณีย์ของสหรัฐเนี่ยจะไปตัดลดงบประมาณหรือจะทำให้ไปลิดรอนความสามารถในการทำงาน ในการที่จะนำส่งไปรษณียภัณฑ์ได้อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากที่ผู้ว่าการการไปรษณีย์ซึ่งก็เป็นคนที่เป็นคนที่บริจาคเงินให้กับประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเข้ามาเมื่อต้นปีเนี่ยออกมาประกาศเรื่องนี้ก็ทำให้ทางฝ่าย เดโมแครตเนี่ยมีความวิตกกังวลโดยสสแนนซี่เพโลซีบอกว่าการไปรษณีย์สหรัฐเนี่ยเป็นเสาหลักของระบบประชาธิปไตยและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคนอเมริกันเพราะว่าไม่ได้นำส่งจดหมายธรรมดาจดหมายตอนนี้อาจจะส่งกันทางอีเมลหรือส่งทางแอปก็ตามแต่หลายอย่างเนี่ยที่คนอเมริกันต้องพึ่งพา mail order ยานะครับที่สั่งยาต้องส่งทางไปรษณีย์เช็คเงินบำนาญจากหน่วยงานประกันสังคมเช็คคืนภาษีรวมทั้งบัตรลงคะแนนเพราะฉะนั้นมีบทบาทสำคัญมากเลยในสังคมอเมริกันที่อาจจะถูกมองข้ามมองผ่านไปแล้วก็มีรายงานด้วยว่าทางสภาเนี่ยจะเรียกนายหลุยส์ซีจอยผู้ว่าการการไปรษณีย์คนที่เป็นที่ประธานาธิบดีทรัมป์แต่งตั้งมาเนี่ยรวมทั้งประธานกรรมการของการไปรษณีย์ไปแถลงให้ข้อมูลต่อสภาด้วยว่า เป็นยังไงถึง การทำงานของการไปรษณีย์ถึงอาจจะทำได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควรครับ
อืม ขยับจากการเมืองสหรัฐนะคะ ไปที่การเลือกตั้งของนิวซีแลนด์ เพราะว่าล่าสุดนะคะ ทางรัฐบาลนิวซีแลนด์บอกว่าประกาศเลื่อนการเลือกตั้งจากเดิมในเดือนกันยายนเลื่อนออกไปนะคะ เพราะว่าปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า นี่แหละ หลังจากเดือนกันยายนจะย้ายไปอยู่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมแทนนะคะ เพื่อให้มีการให้พรรคต่างๆนี้มีโอกาสวางแผนหาเสียงในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ ซึ่งสถานการณ์ในนิวซีแลนด์ก็มีการออกคำสั่งปิดเมืองชั่วคราวต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ อย่างไรก็ตามฝ่ายค้านของนิวซีแลนด์ให้ความเห็นนะคะ ว่าจริงๆแล้วรัฐบาลควรจะเลื่อนออกไปสักประมาณเดือนพฤศจิกายน หรือว่าเลื่อนออกไปจนถึงปีหน้าแทนนะคะ แล้วเขาบอกว่ากำหนดใหม่นี้เนี่ยอาจจะทำให้ตัวนายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์เนี่ยได้เปรียบกว่าในศึกเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นมุมมองของการเมืองนิวซีแลนด์ที่เกิดขึ้นค่ะกลับมาที่สถานการณ์การระบาดในอเมริกาก็คือโควิด สิบเก้า ตอนนี้ รัฐสภาสหรัฐได้อนุมัติงบประมาณช่วยเหลือไปแล้วหลายล้านล้านดอลลาร์ แต่ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยเงินช่วยเหลือที่ส่งออกไปเนี่ยมีเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ซึ่งทางหน่วยงาน Kaiser Health News กับสำนักข่าว เอ พี ไปตรวจสอบปัญหานี้ แล้วเจอ สาม ปัจจัยประกอบกันที่เป็นปัญหาอยู่ คุณจำเริญช่วยเล่ารายละเอียดในเรื่องนี้ฟังหน่อยค่ะ
คือตัววงเงินที่รัฐสภาสหรัฐอนุมัติเนี่ยใหญ่มากสองล้านล้านดอลลาร์คือช่วยทั้งผู้คนธรรมดาที่ได้รับผลกระทบแล้วก็
อืม
จงตั้งใจในช่วงต้นต้นปีที่อนุมัติเงินนี้มาเนี่ยจะให้ไปถึงหน่วยงานด้านสาธารณสุขในระดับท้องถิ่นเพื่อจะได้มีมาตรการรับมือกับโควิด สิบเก้า
ค่ะ
ในวงเงินที่จะช่วยกับหน่วยงานสาธารณสุขของท้องถิ่นหรือของรัฐต่างๆเนี่ยเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ซึ่งก็ไม่น้อยแต่ปรากฏว่าการเบิกจ่ายการใช้จ่ายเนี่ยทำได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำถามคือทำไมทำไมว่าเหมือนกับว่าหน่วยงานเนี่ยต้องการเงินแล้วทำไมเนี่ยถึงใช้เงินได้น้อยหรือว่าเบิกจ่ายได้น้อย ก็ปรากฏว่าหน่วยงาน
อืม
Kaiser Health News ร่วมกับสำนักข่าว เอ พี ไปทำการตรวจสอบแล้วก็พบว่าเหตุผลหลักๆอธิบายได้สามเรื่อง หนึ่งคือปัญหาการเมือง สองคือระบบราชการสามคือการขาดแคลนบุคลากรเอาเป็นเรื่องๆปัญหาการเมืองเนี่ยความขัดแย้งในการมองปัญหาโควิด สิบเก้า ของพรรครีพับลิกันกับดีโมแครตไม่เหมือนกัน การให้ความสำคัญว่าเงินที่ได้เนี่ยจะไปทำอะไรไม่เหมือนกันตัวอย่างของเรื่องนี้จะเห็นได้จากที่นครมินาโปลิสในรัฐมินนิโซตา เกณฑ์การให้เงินช่วยเหลือเนี่ยก็คือ ห้าแสน คนจะได้เงินช่วยเหลือได้เงินโดยตรงจากรัฐบาล นครมินาโปลิสเนี่ยมีพลเมืองประมาณ สี่แสนสามหมื่น คนก็เลยไม่ได้เงินโดยตรงก็ต้องไปรอรับผ่านทาง ให้รัฐมินนิโซตาได้รับแล้วก็มาจ่ายให้นครมินาโปลิสอีกทีหนึ่งปรากฏว่ารัฐมินนิโซตาเนี่ยสองสภาสภาสูงสภาล่างคุมกันโดยสองพรรค ก็ตกลงกันไม่ได้ว่าเงินที่จะให้ไปถึงหน่วยงานหรือว่านครมินาโปลิสเนี่ย จะเอาเงินเนี่ยไปใช้ทำอะไรถึงแม้ว่าวัตถุประสงค์อันแรกเนี่ยเพื่อจะไปสุ่มตรวจหาเชื้อ ก็เลยตกลงกันไม่ได้นะครับก็เลยยืดเยื้อออกมา ในที่สุดผู้ว่าการก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะงั้นก็จัดสรรไปตามจำนวนประชากรโดยไม่คำนึงว่าเขตไหน มีมีปัญหาโรคโควิด สิบเก้า มากแค่ไหนก็เลยทำให้การนำไปใช้เนี่ยก็ยังไม่ตรงกับวัตถุประสงค์เท่าไหร่ ข้อที่สองเมื่อถึงแม้ว่าจะมีเงินมาแล้วการขาดแคลนบุคลากรในระดับท้องถิ่นซึ่งในช่วงสิบปีหลังมาเนี่ย เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในระดับท้องถิ่นเนี่ยถูกตัดลดตำแหน่งไปถึงประมาณ สามหมื่นแปดพัน ตำแหน่ง
อืม
งบประมาณของหน่วยงานสาธารณสุขระดับท้องถิ่นเนี่ยถูกตัดไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสิบปีหลัง การขาดแคลนเจ้าหน้าที่ที่จะเอาเงินแล้วก็ไปทำโครงการต่างๆเนี่ยเป็นปัญหา นอกจากนั้นระเบียบราชการที่มีความละเอียดยุ่มหยิมนะครับทำให้การขาดแคลนบุคลากรที่มีอยู่แล้วกับการที่ต้องมาทำตามระเบียบราชการอย่างเช่นต้องกรอกฟอร์ม ยี่สิบห้า หน้าที่จะขอเงินช่วยเหลือ ไม่กี่แสนดอลลาร์ในขณะที่โรงพยาบาลขนาดใหญ่อันนี้ตามข้อมูลการสำรวจของหน่วยงานของ
อืม
Kaiser Health กับ เอ พี หน่วยงานโรงพยาบาลขนาดใหญ่มีเงินอยู่เป็นล้านๆได้เงินช่วยเหลือเข้าบัญชีโดยตรง อันนี้ก็เลยเป็นข้อเสียเปรียบ มากๆเลยของหน่วยงานระดับท้องถิ่นมีคนน้อยอยู่แล้วได้เงินน้อยแต่ต้องมาทำตามระเบียบกรอกเอกสาร ยี่สิบห้า หน้าเพื่อจะขอเงินช่วยเหลือจนทำให้มีผู้อำนวยการฝ่ายสาธารณสุขคนหนึ่งนะครับในเขต Eastern Highland ในรัฐคอนเนตทิคัตเขายกตัวอย่างว่า จะต้องทำรายงานการใช้เงินจะต้องเอาใบเสร็จทุกใบมาแสดงเขาก็เลยพูดในทำนองเปรียบเปรยว่า กระบวนการที่ใช้เนี่ยเหมือนกันต้องออกแรงบีบน้ำมะนาวอย่างหนัก แต่มันจะคุ้มค่ากันไหมกับน้ำมะนาวที่ได้ก็เลยเป็น
อืม
อืม
ข้อคิดก็เป็นตัวอย่างที่แสดงเห็นว่า บางครั้งยิ่งเงินยิ่งน้อยยิ่งมีปัญหา นะครับแต่ว่ายิ่งเงินมากๆเนี่ยคนได้ก็ได้ง่ายนะครับ
อืม
นั่นก็เป็นปัญหา
อืม
อืม
ของระบบราชการครับ
อืม ก็เป็นอีกประเด็นที่ต้องติดตามสำหรับการให้เงินช่วยเหลือนะคะ ซึ่งประชาชนก็รอคอย แล้วก็สะท้อนมาจากตัวเลขเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปส่งท้ายเรื่องของความบันเทิงช่วงโควิดที่ทุกคนต้องเจอ New Normal กันนะคะ สรุปสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันดีกว่า เพราะว่าทางฝั่งสหรัฐผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อของสหรัฐนะคะ ก็บอกว่าผู้ที่หายจากโควิด สิบเก้า ไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะมีภูมิต้านทานโรคต่อเนื่องไปอีกหนึ่งปี อันนี้เป็นมุมมองของอดีตเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐนะคะ นายแพทย์สกอตต์ กอตลีบที่เปิดเผยกับทาง ซี บี เอส เมื่อวันอาทิตย์บอกถึงการค้นพบครั้งใหม่ของทาง ซี ดี ซี ที่บอกว่าผู้ที่หายจากโควิด สิบเก้า จะมีภูมิต้านทานโรคไปอีก สาม เดือนเป็นอย่างน้อย หรืออาจจะนานถึง หกถึงสิบสอง เดือน นั่นก็เป็นข้อมูลที่ล่าสุดแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทางอดีตเจ้าหน้าที่ เอฟ ดี เอ ก็ยังเตือนนะคะ ว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ส่วนสถานการณ์โควิดกับเศรษฐกิจญี่ปุ่นนะคะ สะเทือนหนักนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวเลข จี ดี พี ในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนก็ร่วงถึง ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการปรับตัวลดลงมากที่สุดตั้งแต่เก็บข้อมูลเมื่อช่วงปี หนึ่งพันเก้ ร้อยแปดสิบ นะคะ นั่นก็เป็นสถานการณ์โควิดโดยสรุปและส่งท้ายกันวันนี้ให้เปิดพื้นที่ให้คุณรัฐพลนะคะ ไปเล่าให้ฟังถึงการชมภาพยนตร์แบบละครเวทีแบบ drive thru กันดีกว่าว่าที่อเมริกาเนี่ยคึกคักแค่ไหนค่ะ
ครับ เป็นธรรมดานะครับ พออยู่บ้านกันเซ็งๆ ก็อาจจะอยากจะมองหาความบันเทิง แล้วก็ฝ่ายตัวนักแสดงเองก็พยายามหาช่องทางที่จะนำผลงานของตัวเองเนี่ยมาทำให้คนน่ะได้เห็น ปรากฏว่าก็มีชุมชนไม่ไกลจากกรุงวอชิงตันแถวแมคเคลนอยู่ในรัฐเวอร์จิเนียนะครับ มีโครงการที่เรียกว่า Youth Theater Program ซึ่งเขาก็มานั่งคิดว่าจะทำยังไงที่ทำให้คนช่วงนี้เนี่ยได้รับความบันเทิงแบบละครเวทีอย่างปลอดภัย ก็เลยจัดสิ่งที่เรียกว่าละครเวทีข้างทาง แล้วก็ให้คนเนี่ยขับรถดูเป็นฉากๆไปนะฮะ ไอเดียก็คือว่าละครเรื่องนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบ ฉาก แต่ละฉากเนี่ยคนก็จะต้องจอดรถดู แล้วก็ เคลื่อนรถไปเพื่อจะดูต่ออีกฉากหนึ่ง แล้วก็จะวนไป ถ้าดูครบเนี่ยก็จะเป็น สิบ ฉาก กลายเป็นหนึ่งเรื่องที่สมบูรณ์นะครับ โครงการนี้เขาบอกว่าได้ความคิดมาจาก
อืม
สมัยก่อนที่ศึกษาประวัติศาสตร์ของละคร แล้วก็คนที่เป็นนักแสดงในยุคหนึ่งเนี่ยต้องเดินทางจากเมืองหนึ่งไปสู่เมืองหนึ่งโดยใช้ยานพาหนะของตนเองเนี่ยเป็นเวที
อืม
แต่เขาก็อยากจะกลับตาลปัตรเป็นว่าเมื่ออยู่ในยุคโควิด สองพันยี่สิบ เนี่ยก็อยากจะให้คนที่เคลื่อนที่เนี่ยเป็นคนดูแทนในขณะที่นักแสดงอยู่กับที่
อืม
สำหรับเรื่องนี้เนี่ยนะครับที่คนใช้พื้นที่แสดงแต่ละฉากแต่ละฉากไปสิบฉากเนี่ยเป็นคล้ายๆลานจอดรถที่คนค่อยๆขับเคลื่อนไปแต่ละฉาก ก็แต่ละฉากที่เห็นเนี่ยก็จะมีนักแสดงหนึ่งคน
อืม
แล้วก็จะ แสดงส่งฝีมือกันสุดเลย เพราะว่าเล่นคนเดียวนะ ส่วนประเด็นที่เป็นตัวเชื่อมหรือว่าแกนของฉากเนี่ย
<laughs>
ก็คือแบงค์เอ่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ เป็นเป็นสิ่งที่แต่ละคนทุกสิบคนเนี่ยจะต้องพูดถึง ก็อาจจะมีธีมที่แตกต่างกันไป
อ๋อ
แต่ว่าถ้าดูครบก็จะเป็นเรื่องที่สมบูรณ์ ก็เรียกว่าให้หนึ่งดอลลาร์นี่เล่นเป็นร้อยดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือว่าคุณต้องเติมน้ำมันให้เต็มนะ เพราะไม่งั้นรถคุณเนี่ยจะดับกลางคัน ซึ่งก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะ
<laughs>
ในเรื่องนี้ก็ไปดูชมกันได้ที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม เรามีเรามีคลิปวิดีโอกับฟีเจอร์เรื่องนี้ให้ชมกันด้วยครับ
เห็นแล้วอยากดูเลยนะคะ ว่าจะคล้ายๆบ้านเราหรือเปล่าที่เป็นป้ายปิดทองฝังลูกนิมิตที่แบบขับไปตลอดทางหรือว่าจะขับดูเป็นซุ้มกิจกรรมก็ไม่ทราบได้นะคะ ก็อย่างที่คุณณัฐพลบอกนะคะ ไปติดตามในเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม ได้นะคะ นอกจากนี้ Facebook YouTube Instagram และ Twitter เราก็ติดตามกันได้นะคะ VOA Thai แล้ววันนี้ค่ะก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ